สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงิน และเลขมงคลของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ในเดือนกรกฎานะคะ พศ 2567 ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาถึง 16 กันยายน อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่จะวางอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่ใช่ดวงคุณโดยตรงเนาะ นะคะอะไรดีๆก็เก็บไว้ไม่ดีก็ทิ้งไปดีกว่านะคะ ถ้าพูดถึงความรักแน่นอนละไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะ สิงห์ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ The Magician ใบแรกก่อน The Magician นี่มันหมายถึงนะคะหนึ่งเนาะการมีเซนส์มีลางสังหรณ์การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณเห็นดอกกุหลาบอยู่ตรงนี้ไหมคะ ดวงมีเสน่ห์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ชาวราศีสิงห์มาบอกเลยเป็นคนใจดี การใจดีของเราบางคนต้องดีให้ถูกที่ ให้ถูกคนและให้ถูกเวลา เพราะบางคนถ้าเขาเอาเปรียบเราเขาจะหาแสวงหาผลประโยชน์กับเรานะคะ ราศีสิงห์ส่วนใหญ่เขาเป็นคนใจกว้าง ข้อดีแต่ไม่ได้แปลว่าจะมาหลอกเขานะคะ เมื่อ เขาเสียใจแล้วนะคะ จะมาทำกับเขาอีก เขาก็ไม่ยอมหรอกค่ะถูกไหมทุกคนทุกท่านนั่นแหละ มาดูต่อมา10เหรียญ บ่งบอกสถานการณ์ที่การเงินการทองเริ่มจะมั่นคงขึ้น อันนี้หมอมินพูดก่อนนะคะ ราศีสิงห์เนี่ย มันมีเยอะมากๆ ในเรือนของเราในดวงของเราชะตา ดวงดาวไม่เหมือนกัน นะคะ ตรงนี้ ต้นทุนก็ไม่เหมือนกัน ต้นบุญก็ไม่เหมือนกัน ความพยายามแตกต่างกัน ถ้าอย่างนั้นดวง มันจะไม่เหมือนกันนะคะ และอีกอย่างที่วางอยู่ตรงนี้หมอพูดแต่ตามไพ่ของหมอนะคะ ขอให้คุณรับแต่สิ่งดีๆ ไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ อาโดเวอร์นะคะ5เหรียญ1ดาบ The High Priestess 8เหรียญโอ้ ราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะโฟกัส ในเรื่องเงินเรื่องงานเต็มที่เลยโอ้โหมีแต่เงินออกมา ราศีสิงห์ช่วงนี้นะคะนะแน่นอนแหละ นะคะ มีแต่เรื่องเงินออกมาเต็มไปหมดเลย นะคะ1ถ้วย ไพ่ใต้สำรับจติก มาดูกันบ้างว่าคุณคุยคุณดิวกับใคร1คนเกิดวันพุธคนเกิดวันเสาร์ ตุลลัคนาตุลราศีกุมลัคนากุมนะคะแล้วก็ธาตุลมเนาะตุลกุมเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะมีคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะคะตรงนี้ มาดูความรักเป็นยังไงบ้าง นะบางท่านนะคะหมอขอตรงนี้นะ บางคนอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วที่ผ่านมา ความสัมพันธ์นี้หมอเห็นไพ่คุณ move on เป็นวงกลม The World นี่เป็นไพ่ดาวเสาร์ก็ได้เป็นไพ่แห่งการสิ้นสุด เหนื่อยนะคะความรักเหมือนไม่มีนะบางท่านช่างโดดเดี่ยวช่างเหงาเหลือเกิน The High Priestess เนี่ยเขาดึงใครเข้ามาเป็นรักซ้อนรักแทรกตลอดเวลา นะแม่หมอว่าคุณอาจจะคิดว่าเอ้ย นะ ดาวย้ายแล้วนะคะตะกี้เนาะนะคะหมอจะบอกว่าถ้าคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไปมันหมดวิบากแล้วบางคนทนทุกข์มานานเสียใจมานานตอนนี้หมอว่าเดี๋ยวจะติด หมอว่าคุณน่าจะมีเรื่องที่ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสและ นะคะมีโอกาสที่อาจจะเรื่องหย่าก็ได้นะคะหย่าตามกฎหมายแต่ถ้าบางท่านนะคะอยู่ด้วยกันเป็นแฟนนี่แหละค่ะเหมือนครอบครัวก็มีโอกาสที่คุณจะรู้สึกว่าคุณพอแล้วคุณอยากได้รับโอกาสใหม่เริ่มต้นใหม่ ตัดอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนหรือคนคุยก็ตามที่มันไม่เคยชัดเจนคุณก็อยากตัดออกไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดู clarify ที่ผ่านมานิดนึงนะคะ ความรักที่คุณทุ่มเทเนาะ คุณจะรู้สึกว่าเรา support ทุกอย่างเลย นะหรือไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะ support การเงินการงาน support หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่เก้าถ้วยเขาเติมไม่เต็มเจ้าชู้นะคะ คุณตัดสินใจนะที่จะ move ออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าก็ได้มันเหนื่อย คุณเคยรอนะว่าเขาจะดีขึ้นไหมรอความชัดเจนรอว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบางคนก็อยู่เป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว สี่ถ้วยเนี่ยเบื่อเรารักเขามากกว่าเขารักเรา นะคะ The Death จบนะคะ The Death เนาะจบสักทีห่างออกมาพอละคุณตัดสินใจนะคะ Emperor เนี่ยราศีเมษลัคนาเมษ นะแถมเจ้าชู้ไม่พอบางคนคุยกับคนต่างชาติได้ด้วยเป็นความรักที่รู้สึกว่ามันเหมือนการรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะตรงนี้ มาดูกัน ปัจจุบันนะคะ คนที่คุณคบคนที่คุณคุยจะเป็นอย่างไร หมอมาดูคนโสดก่อนนะคะหมอขออนุญาตสับคนโสดก่อน คนโสดหนึ่งถ้วยขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณนะการเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นรักตัวเองคุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะสิงห์คะ เห็นไหมคะความรักของคุณคุณดูนะ8เหรียญ9เหรียญขึ้นมา1ดาบ ไพ่พวกนี้นะคะ The Magician พวกนี้ The Star พวกนี้มันไม่ใช่ความรักที่มันรีบร้อนคุณเห็น8เหรียญไหม แต่ความหมายหมอมินจะบอกราศีสิงห์ว่า คำว่าไม่ได้รีบร้อนมันไม่ใช่ไม่มีเป้าหมายนะคะ ไม่รีบร้อนไม่ได้แปลว่าบางคน7วันทักมา3นาที นะหายไปเป็นเดือนกลับมาใหม่ไม่ใช่อย่างนั้นคำว่ารีบไม่ใช่3เดือน4เดือนแล้วคุณจะทุ่มเงินทุ่มทรัพย์เพราะคุณมีประสบการณ์ในการเสียใจประสบการณ์ในการโดดเดี่ยวมาก่อนนะ8เหรียญเห็นไหม ถ้าเป็นความรักแน่นอนเข้ามา เหรียญเนี่ยเรียงอย่างดีเสมอต้นเสมอปลายแปลว่าความรักของคุณคุณต้องการความรักที่1ดาบคือจริงจังชัดเจนจริงๆก็ต้องแปลว่าต้องการเวลาพูดคุยศึกษาดูใจกันไปเสมอต้นเสมอปลายนะคะตรงนี้แต่ถ้าบางท่านความรักของคุณ คุยกับใครมานะคะที่เสมอต้นเสมอปลายหมอมีนว่ามีโอกาสได้เปิดตัวมันสิ้นสุดมันมีความชัดเจนมันมีความอบอุ่นเติมเต็มเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมจัติก ตรงนี้กับ10เหรียญแต่ถ้าความรักใดเพิ่งเริ่มต้นใหม่แม่หมอว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าศึกษากันไป แต่ว่ามีเป้าหมายพูดคุยกันทุกวันต้องการการเวลาต้องการการเคลียร์บางสิ่งบางอย่างก็ได้ อ่ะแม่หมอขอสับไพ่ให้คนโสดเพิ่มเติมนะคะ คุณจะพบใครบ้าง คนโสด10เหรียญนะตรงนี้นะ คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายดูดีๆนะคะเขาม่ายจริงไหมถ้าเขาบอกว่าเขามีปัญหากับคนของเขา หมอว่าถ้าคุณเข้าไปมันจะเป็นปัญหาคาราคาซังปล่อยให้เขาเคลียร์ก่อนนะคะตรงนี้นะ The Judgment คนคนนี้จะผูกพันกับคุณเหมือนอดีตภพชาตินะคะคุณจะรู้สึกผูกพันกับเขา คิงถือไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวคนในกลุ่มสายงานคนข้างบ้านเรานะคะหรือเพื่อนๆแนะนำให้รู้จักก็ได้นะคะหรือคนที่รักสัตว์หรือทำงานเกี่ยวกับนะคะ เกี่ยวกับองค์กรสัตว์ก็ได้นะคะตรงนี้คุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นคนขยันเป็นคนแอคทีฟ นะคะตรงนี้แต่ถ้าถือถ้วยเนี่ยนะอันนี้เนาะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเป็นพ่อไม้ก็ได้แม่ไม้ก็ได้ แต่คนคนนี้หมอบอกเลยว่าเป็นคนค่อนข้างอาจจะโรแมนติกเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนะถ้าเขามีความรักเขาจะถือคุณไว้ในมือถ้วยเดียวคือรักเดียวแต่คนอื่นเขาไม่รับนะคะตรงนี้นะ ไนท์ถือถ้วยหมอว่ามีโอกาสที่เป็นคนเดิมๆหน้าเดิมๆมันขึ้นมาก่อนหน้านี้ จะวนกลับมาได้ด้วยหรือคนช่วงนี้อาจจะได้รู้จักกับคนดีลเก่าคนคุ้นหน้าคุ้นตานะสมัย คุณอาจจะเคยรู้จักกับเขามาแต่สมัยเด็กก็ได้ประถมมัธยมหรือแม้แต่คนที่เคยคุยแล้วเราถูกชะตาถูกโฉลกกันเมื่ออดีตแต่ต่างคนต่างแยกย้ายตอนนั้นนะคะไม่ได้บอกความรู้สึกไม่ได้เอื้อนเอ่ยอะไรอาจจะเป็นคนแบบนี้ก็ได้ค่ะวนกลับมานะเป็นคนเดิมๆหน้าเดิมๆหรือคนที่เคยเป็นแฟนคุณนะคะทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะอยากกลับเข้ามาคุณพิจารณาเอานะสเต็นนะคะตัวคุณนะเนี่ยสิงห์นะคะ10ดาบหมอมินว่าคนคนนี้เคยเจ็บเคยเสียใจมานะคะในความรักความสัมพันธ์ The Magician ทำงานเกี่ยวกับอะไรนักแปลภาษาได้ด้วยนักโหราศาสตร์นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่ง The Magician หมายถึงว่า นะคะคนที่ทำงานในสื่อสารมวลชนก็ได้นะคะ และเป็นคนที่อายุน้อยมากๆก็ได้จะติดเกี่ยวกับทนายเอกสารข้อกฎหมาย หรือนักวิชาการ Temperance นะคะอาจจะแตกต่างกับคุณคนคนนี้ไม่ว่าอายุบางคนก็หน้าตาทางสังคม ความห่างไกลต่างชาติก็ได้ต่างภาษาเป็นความรักที่พัฒนาได้แต่ศึกษากันไปมองถึงอนาคตร่วมกันนะคะมีคนรู้จักนะคบไปสักพักนะเขาจะเปิดตัวเปิดใจนะคะตรงนี้ สำหรับคนโสดนะ ทีนี้เอาคนมีประเด็นนะคะหมอขอสับไพ่ให้คนมีประเด็นก่อนนะ คะ หมอขอดูคนมีประเด็น ขอดูคนมีประเด็นนะคะว่าเป็นอย่างไรมีประเด็นคือหมายถึงว่าไม่ว่าจะมีประเด็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เขาเรียกมีประเด็น เด็กถือเหรียญคนอายุน้อยนะคะ8เหรียญ8ถ้วย ไนท์ถือดาบ The Emperor 5ถ้วย The Moon Queen of Swords 4ดาบ 7เหรียญ 6เหรียญ 5ไม้เท้า The Empress นะคะ ตรงนี้ มาดูกันบ้าง เขาเป็นอย่างไรตอนนี้นะ บางคนมันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจกันหรือเปล่าคะ ขัดแย้งเนี่ยออกมา3ใบนี้เลย ขัดแย้งเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ้มยิ้มไปหมด แถมยังมีคนหมู่มากเข้ามาเสี้ยม มาแทรก มาซ้อน มาเสี้ยมทำให้เราขัดแย้งกัน ทั้งที่เรามีอยู่แล้วประเด็นนี้นะคะ 2นะคะที่หมอเห็นอาจจะเป็นคนไกลคนต่างชาติ หมอไม่รู้นะว่าด้วย หมอไม่รู้นะว่าเขาไปคุยกับใครอาจจะเป็นคนใกล้ตัว คนในสายงานคนรู้จัก แต่ความสัมพันธ์ของเขาหมอว่ามันมีปัญหากันกำลังมีปัญหาขัดแย้งอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทอง นะที่ให้แล้ว ไม่เท่าเทียมกัน แล้วก็ความรู้สึกของเขาเริ่มสับสน เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่ได้ชัดเจน ปัญหาทั้งขัดแย้ง ปัญหาทั้งเรื่องเงิน ทั้งการปรับตัวอะไรหลายๆอย่าง วันนั้นล่ะค่ะหมอว่าเขาจะรู้สึกเสียดาย เสียใจรู้สึกผิดลึกๆ นึกถึงคุณ นะคะ ตรงนี้บางคนก็ คุยอยู่ดีๆก็เงียบหายไปเลย อาจจะเป็นเพราะเขายังไม่ได้ต้องการคอมมิตเมนต์จริงๆ อาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ความสำเร็จของเขาเห็นไหมคะ มีแต่เรื่องงานออกมาเต็มไปหมดเลย หรือเป็นเพราะความรักมันอาจที่จะต่างกัน บางท่านอายุ ความห่างไกลไหมหน้าตาทางสังคม หรือเขายังไม่ได้พร้อมอะไรบางอย่าง มันเลยรู้สึกว่าเดินหันหลังออกมา ได้ด้วยนะคะ แต่หมอเห็นเขาส่องคุณอยู่นะคะ มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบ้าง คนคบคนคุยหรือคนมีประเด็น The Emperor 10ถ้วย 10เหรียญ The Lover 4ไม้เท้า 3ไม้เท้า 2ไม้เท้า The Death นะคะ คิงถือไม้เท้า 1ถ้วยนะ คิงดาบ นะคะ แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ คนที่มีประเด็นหมอมินว่าตัวเขาก็นึกอยู่นะว่าคุณคือครอบครัว หรือคุณเคยเติมเต็มให้เขาดูแลใส่ใจเขาดี ใจลึกๆเขาก็คาดหวังนะคะมาพูดถึงคาดหวังนะ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ นะคะแต่ว่าแม่หมอว่าดูดีๆนะคะ ตัวเขายังต้องการอิสระอยู่ เหมือนคุณเนี่ยคือครอบครัวคือสถานะนะ แต่ฉันยังอยากลั้นลาไปโฟกัสไปเรื่อยๆเอื่อยๆเปื่อยๆกับคนอื่น แต่ถ้าไปไม่ได้ดีฉันอาจจะอยากวนกลับมาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่มันไม่ใช่ทุกท่านนะคะ ตรงนี้นะ ไพ่ขึ้นมา แต่ถ้าบางคนนะคะ เป็นความรักอาจจะโสดก็ได้อะโสด มีโอกาสได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆ คนคนนี้เข้ามา ถามว่าเขาคิดยังไงคุณ หมอมินว่าเขาอยากอบอุ่นและเติมเต็มกับคุณนะคะ เขานึกถึงการมีครอบครัว นึกถึงความรักที่อบอุ่นกับคุณ เป็นความรักที่เข้าใจ แต่สภาวะไม่ได้รีบร้อน คือแบบสบายใจคุยกันแบบเข้าใจ ค่อยๆเป็นไป ค่อยๆศึกษาไป เพราะว่าหมอเห็นไพ่เดทออกมา แปลว่าถ้าไม่ใช่เขากับคุณก็คือน่าจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยจบอะไรมาแล้วความรักมันไม่รีบอ่ะมันต้องการความชัวร์ ต้องการความมั่นใจต้องการการศึกษาดูใจ ไม่รีบร้อนนะคะตรงนี้ถ้าท่านรีบนะคะเขาไม่รีบนะคะ หมอบอกเลยนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าที่หมอบอก7วันทัก3มาที3เดือนหายไปแล้วกลับมามันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณดูไพ่มันเป็น step อยู่คุยกันทุกวันแต่ค่อยๆศึกษากันไปมากกว่า นะคะแต่สำหรับกรณีบางคนที่ยังคุยอยู่นะคะกำลังศึกษา คุยอยู่แล้วนะคะเป็นความรักที่ศึกษากันมาหมอว่าคนคนนี้เขารู้นะว่าคุณคือเข้าใจเขาเห็นไหมคะดูออกมานะคะไม่มีใครแล้วล่ะเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือความรักความอบอุ่นเติมเต็มให้กับเขาเขาชัดเจนนะคุณนะแต่เขาขอจบอะไรบางอย่างเคลียร์ไม่หมอไม่รู้นะว่าอาจจะมีเรื่องยุ่งเหยิงมีปัญหาอะไรบางอย่างที่พันธนาการอยู่ก็ได้เขาก็รอนะรอที่จะติดต่อรอที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ รอให้จบอะไรบางอย่างนะคะตรงนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ด้วยก็เป็นดาวเสาร์เป็นปัญหาได้ด้วยหนึ่งอาจจะความห่างไกลหรือเรื่องงานหรือเรื่องบางอย่างที่เขา นะคะต้องเคลียร์แล้วต้องสะสาง นะคะรอวันชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่างบอกว่าเขามันเหมือนเขาคิดถึงคุณนั่นแหละค่ะ ไม่มีใครละหันซ้ายแลขวามีแต่คุณแต่เพียงแต่ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นปัญหาบางอย่างก็ได้ แม่หมอขอไพ่ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ไพ่นี้จะมีอิทธิพลตั้งแต่หมอมินลงคลิปเลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปรอเดือนกรกฎานะ10ถ้วย นะคะจัติก นะคะ วิว แต่แปลกนะคะหมอเห็นชาวราศีสิงห์บางคนคุณจะรู้สึกปลอดโปร่งนะคะ The Star คุณจะรู้สึกสบายใจเมื่อคุณเคลียร์พลังงานอะไรที่มันมืดมนคุณก้าวไปสู่เห็นไหมคะแสงดาวนำทางเป็นความสุข9เหรียญคือมีความสุขมากโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานถึงดวงคุณมีเสน่ห์คุณก็ไม่ได้รีบกับความสัมพันธ์แถมเผลอๆคุณชอบไหว้พระปฏิบัติธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คอยคัดกรองคนที่ใช่ให้คุณนะคนที่ไม่ใช่คุณบอกว่าจบไปเถอะคู่วิบากเหนื่อยมาพอแล้ว นะคะ เนี่ยคุณเคลียร์สถานะคุณคือชัดเจนกับตัวเองแล้วที่จริงดวงคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะแต่ตัวคุณมากกว่าที่ อะไรที่มัน toxic คุณไม่เอาแล้วช่วงนี้นะคะหมอพูดถึงช่วงนี้เฉยๆนะแต่แน่นอนแหละไม่ได้แปลว่าคุณจะเหงาเปล่าเปลี่ยวไม่ใช่มีคนเข้ามาเพียงแต่คุณต้องการความรักที่ ให้จริงๆและได้รับจริงๆความรักที่มั่นคงจริงๆคุณก็เลยต้องการการเวลาไหมคะต้องการเคลียร์ต้องการคุยให้มันชัดเจนศึกษาดูใจไปนะคะแน่นอนแหละแม่หมอว่าดวงคุณมีเสน่ห์ช่วงนี้มีคนเข้ามานะทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นและสบายใจ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่นำพาคัดกรองนะคะมีพรหมลิขิตเข้ามาด้วย หมอจะบอกว่าคนที่ใช่แล้วก็คือใช่ คู่แล้วไม่แคล้วกันถ้าไม่ใช่มันต้องจบนะคะถ้าเป็นแค่คู่วิบากมันต้องจบแต่มีคนพยายามเข้าหาคุณ นะคะพยายามมาง้อคุณพยายามมาตื้อนะแต่คุณต้องการความชัดเจนนะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ แม่หมอขอดู การงานการเงินนะคะทีนี้ The World คือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรต่างประเทศหรือเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะ The Fool อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์ของคุณนะคะธุรกิจส่วนตัวก็ได้ หรือถ้าคุณกำลังว่างงานมีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณสะสมประสบการณ์สะสมความรู้นะคะพอมีเงินมีทองคุณอาจจะเริ่มคิดอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองนะคะตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย หรือคุณรออะไรอยู่นะคะคุณเป็นคนมีความสามารถนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะอะไรที่มันแย่ๆมามันจะเริ่มดีขึ้นนะคะสิงห์นะคะอาจจะมีเรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะคะในสถานที่ทำงานอันนี้ อะไรที่ขึ้นมาเกี่ยวกับเล็กๆน้อยๆในสถานที่ทำงานคนนินทาพวกนี้หมอก็ไม่อยากพูดถึงเพราะอะไรเพราะในที่ทำงานสังคมกับคนหมู่มากมันก็มีแบบนี้อยู่แล้วหมอก็เลยดูให้ที่ภาพใหญ่ๆมากกว่านะคะ10เหรียญขึ้นมาหลายครั้งแล้วราศีสิงห์จะได้เงินก้อนอะไรคะ ท่านใดที่รอขายที่ขายทาง มีโอกาสรอเงินก้อนจากเงินประกันนะเงินอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณควรได้คุณมีโอกาสนะคะหรือเงินทองมันเริ่มมั่นคงบางคนก็อยากมีบ้าน นะอยากมีรถนะคะตรงนี้ นะมีข่าวดีนะคะทุกคนจากแดนไกล นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคัดกรองผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็เมตตา นะคะ The Empress ที่จริงคุณเป็นคนที่มั่นคงระดับหนึ่งนะคะตรงนี้นะแต่เราก็ไม่หยุดอยู่กับที่3เหรียญลูกค้าแม่ค้าแม่ขายลูกค้าก็ยังมาอยู่ตลอดนะคะลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนี่ย หมอมินว่าคุณน่าจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆสำหรับบางท่านนะคะ8เหรียญเนี่ยเงิน นะคะมีโอกาสเงินเข้ามาหลายช่องทางบางคนมีงานประจำมีงานเสริมงานฝีมือนะคะคุณเป็นคนที่เก็บเงินเก่งนะคะแต่แน่นอนล่ะค่ะ มักจะมีคนมาขอความช่วยเหลือนะคะจากคุณตรงนี้นะคะ10ไม้เท้าหมอบอกเลยว่าราศีสิงห์เป็นคนที่แบกอะเดอะแบกอะค่ะภาระเยอะหน้าที่เยอะการงานเยอะหรือเราต้องแบกผู้อื่น แบกได้ก็ควรแบกนะคะตรงนี้ถ้ายังไงก็บางสิ่งบางอย่างที่มันหนักหนาเกินไปก็ balance จิตใจ balance ชีวิต balance ร่างกายเราด้วยกลัวไม่สบายนะคะแต่แน่นอนล่ะค่ะความสามารถของคุณประสบการณ์ของคุณคุณจะได้มาอย่าลืมนะคะคนดี คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยค้ำจุนบุญยังเกื้อหนุนอยู่นะคะให้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาใครดีมากดีน้อยมันก็คือมันขึ้นอยู่กับดวงคุณด้วยนะคะตรงนี้แม่หมอก็อ่านตามไพ่พวกนี้นะคะมันจะดีขึ้นกระเตื้องขึ้นนะคะตรงนี้ ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่า เราเหมือนเราหมดอะไรบางอย่างนะคะเบื่อเบื่อท้อๆแต่ในนี้หมอว่าคุณจะมีแรงสู้แรงฮึดขึ้นมานะมีงานเข้ามาเยอะเงินก็เห็นนะคะมีช่องทางมีโอกาสใหม่ๆทางการเงินแม่หมอว่าอันนี้แหละค่ะจะทำให้คุณรู้สึกว่า นะคุณกระตือรือร้นมากขึ้นอีกการเงินการทองก็เริ่มมั่นคงมองเห็นโอกาสของคุณขึ้นมาส่วนเล็กๆน้อยๆหมอมินว่าปล่อยไปแต่ถ้ามันเรื่องขึ้นมาหมอว่าคุณจะได้รับความยุติธรรม นะคะ ทีนี้มาไพ่ มาดูเลขมงคลนะคะทีนี้นะ อันนี้หมอมินก็เป็นแค่แนวทางนะคะเลขมงคล นะ 9คุณไปขอพรอะไรไว้ด้วยนะคะ เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้นะ จะมีคนมา support ด้วยนะคะ2ถ้วย8ไม้เท้าเห็นไหมออกมาหมดแล้ว10เหรียญก็ออกนะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะขึ้นมาหลายรอบ นะคะตรงนี้8เหรียญก็ออกมาด้วยอ่ะ นะคะสิ่งที่หมอเห็นเลขมงคลหมอเห็นมี1มี1มี9มี1มี6นะคะตรงนี้แต่ในพื้นดวงของคุณหมอเห็นมี9กับ8นะคะ มี6กับ8อ่ะหมอขอแนะนำสุดท้ายนะคะ ขอแนะนำสุดท้าย ไพ่จะแนะนำยังไงบ้าง นะคะดวงชะตาคุณได้ปรับเปลี่ยนนะคะบางคนมีโอกาสได้ย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่ก็ที่ทำงาน ดวงเปลี่ยนความรักที่ไม่ดีมันก็ต้องจบไปเพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะตอนนี้ช่วงนี้ราศีสิงห์อาจจะรู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเราสบายใจแต่ไม่ได้แปลว่าดวงไม่มีเสน่ห์นะมีคนเข้ามา support นะคะมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีแต่คุณไม่ได้รีบร้อนในความรักความสัมพันธ์ถ้าโสดนะคะถ้าใครที่มีปัญหามานานมีโอกาสได้เคลียร์บางสิ่งบางอย่างว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ The World The Empress Justice นะคะ สิ่งที่หมอเห็นคือนะคะแน่นอนล่ะค่ะจะมีคนมา support นะคะเรื่องงานเรื่องเงินแม้แต่เป็นหุ้นส่วนความรัก มีคนเข้ามาทำให้เราแต่หมอว่าคุณไม่ได้คิดไปเองนะสองถ้วยมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกดีเป็นความรักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยเป็นความรักที่เข้าใจกัน นะคะตรงนี้ หมอว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่ดีนะคะสิงห์คะส่วนอะไรที่มันหนักเหนื่อยมานานมันจะต้องปรับเปลี่ยนงานเหมือนกันบางอย่างที่มันมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้เริ่มต้นใหม่มันเป็นดวงแห่งการปรับเปลี่ยนนะคะช่วงนี้ ไพ่ขึ้นมาแบบนั้นแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะขอบคุณมากมายค่ะสิงห์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะ ค่าครูหมอพิมพ์ไว้หมดแล้วนะคะท่านใดทักเข้ามาถามค่าครูหมอขออนุญาตไม่ตอบ บางคนทักมานะคะ ทักมาถามนะคะหมอก็ตอบไปตามรายละเอียดนะคะตรงนี้ หมอว่าถ้าทักเข้ามาเล่นๆนะคะไม่ต้องทักเข้ามาเนาะดูดวงส่วนตัวนี้หมอดูดวงตั้งแต่ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปถึง 3 ทุ่ม นะคะถ้าคุณบอกว่า เวลาไม่ตรงกับหมอเลยถ้าคุณทักมานะคะดูตี 2กับดูตอน 6 โมงเช้ามันคงไม่ตรงกับคุณแน่นอนค่ะเพราะว่าหมอไม่ได้รับดูดวง แบบนั้นนะคะนอกเวลาแบบนั้นนะคะตรงนี้นะคุณต้องพร้อมรอคิวได้ด้วยไม่ได้รอยาวนะคะพรุ่งนี้มะรืนก็คือได้คิวแต่คุณต้องโอนจองนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ